Flashcard ใบงานเกมตอบคำถามเครื่องมือช่วยคุณครู และเกมการสอนสนุกๆ ทั้งหมดรวมอยู่ในเว็บไซต์เดียว นั่นก็คือเว็บไซต์ KinteractiveLearning.com เว็บไซต์ดีๆสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 8,000 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ นานเกินไปนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เราได้รู้จักและได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ KinteractiveLearning.com นะครับ ตามที่ได้ให้สัญญาเอาไว้ว่าเราจะมาทดลองสิ่งต่างๆ แบบลงรายละเอียด พาไปดู flashcard worksheet quiz tool ที่เป็นประโยชน์นะครับ เครื่องมือที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณครู และที่สำคัญก็คือเกมการสอนสนุกๆในเว็บไซต์นี้ หลังจากที่เราเป็นสมาชิกและเข้าระบบแล้วจะเป็นยังไงใช้ได้มากได้น้อยแค่ไหน เดี๋ยวพาไปเรียนรู้ในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลย ก่อนนี้เลยนะครับ ทุกท่านก็ต้องมาที่เว็บไซต์ KinteractiveLearning.com นะครับ หลังจากนั้นก็สมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปหนึ่งแล้วสนใจนะครับ ว่าคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง เนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ สมัครสมาชิกยังไง สมัครแบบไหนที่จะไม่พบปัญหาพบปัญหาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ 1 ได้นะครับ ในตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว และได้ทำการเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มต้นดูตั้งแต่ flashcard กันอีกรอบหนึ่งนะครับ กดคลิกเลย ก็จะมี 2 อันนะครับ ผมจะขออนุญาตพาไปดูในส่วนของ Printable Flashcard ก่อนกดคลิก 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถนะครับที่จะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนว่ามันหลุดออกจากระบบไปนะครับ สังเกตได้ง่ายครับว่าถ้าเกิดเราเข้าระบบแล้วยังไม่ได้หรือเกิดมีปัญหาเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น Preview ตรงนี้ ถ้าอยากรู้ว่า Preview แบบไหนลองย้อนคลิปกลับไปนิดนึงนะครับ แล้วมองดูทางด้านมุมบนขวาตรงนี้ จะเห็นว่านะครับมันมี Preview ประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกดเข้ามาแล้วสังเกตนะครับว่ามันจะไม่เห็นทั้งหมดของการสร้างหรือไม่เห็นทั้งหมดของหน้าเว็บนะครับ แนะนำให้ปรับหน้าเว็บเนี่ยเป็น 80 นะครับ เพราะว่าปกติหน้าเว็บเนี่ยมันจะเป็น 100 นะครับ เราต้องปรับหน้าเว็บให้เป็นสัก 80 เพื่อที่จะได้เห็นทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับหรือไม่ก็สักประมาณ นี้ก็ได้นะครับ 60 เนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนสร้างก็สร้างให้เสร็จก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น card type font size border color นะครับ หรือแม้กระทั่งต้องการที่จะให้นะครับ ชิ้นงานของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้า พอเสร็จแล้วก็กดปุ่มของการ create PDF ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Interactive Flashcard นะครับ คุณครูสามารถกดที่ Action ด้านมุมบนซ้ายได้ด้วยนะครับ เพื่อเลือกหมวดหมู่นะครับ เนี่ยสามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมจะลองกดนี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 เลเวล แต่ใช้ได้ 2 เลเวลนะครับ ลองดูเลเวล 1 นะ ในเลเวล 1 ก็จะประกอบไปด้วยหลายอันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลองกดเข้าไปก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ พอเรากดคลิกเข้าไปนะครับ ปึ้งนะ ครับ
It's a green circle.
ลองกดเข้าไปสักอันนึงนะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วกด start นี่นะครับ ลองกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ
Circle.
ต่อไปเราไปดูในส่วนของ Worksheet กันครับ ขออนุญาตข้ามในส่วนของเกม เก็บไปไว้สุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Worksheet นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลย แต่พอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเลือกไปในส่วนของ Matching นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในแต่ละอันที่เราเลือกเนี่ยจะมีการปรับตั้งค่าได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น card type นะครับ ต้องการให้รูปภาพนั้นเล็กหรือใหญ่นะครับ ต้องการให้ฟอนต์ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เลือกหัวข้อที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถกด create PDF ได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูกันแล้วกันนะครับ ค่อนข้างที่จะมีใบงานให้เลือกอยู่พอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญอย่างที่บอกไปครับ คือปรับตั้งค่าได้ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ แค่ create PDF เท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะข้ามไปดูเมนูต่อไปนะครับ ผมลองโหลดออกมาให้เห็นแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่ามันง่ายจริงๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม create PDF เนี่ย ก็จะดาวน์โหลดไฟล์ PDF ให้เลยนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเราตั้ง card type เป็น text อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเฉพาะตัวหนังสือแล้วก็ไม่มีรูปภาพ แต่ถ้าเกิดเราคลิกที่รูปภาพด้วย ก็จะมีรูปภาพปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือความเจ๋งมากๆเลยครับผม ต่อไปเราลองขยับไปดูในส่วนของ quiz กันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่เมนู quiz นะครับ ถ้าเกิดคุณครูสังเกตดูนะครับ หรือว่าทุกท่านสังเกตดูเนี่ย ในเนื้อหาที่เราจะนำมาใช้มันจะเป็นอันเดียวกัน มันจะเป็นอันเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ flashcard ใช้เกม ใช้ worksheet ใช้ quiz มันจะเป็นอันเดียวกันเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เนื้อหาในเรื่องนั้นๆ อย่างเข้าใจได้ดีที่สุด อย่างจำได้นะครับ อย่างเข้าใจโดยผ่านชุดของการฝึกในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น flashcard เกม worksheet หรือ quiz เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย และไม่จำเจนั่นเองนะครับ ผมจะลองกดเลเวล2นะ แล้วลองกดเลือกสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย
What's blank? It's a blank.
เนี่ยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้มานะครับ แล้วเราก็จะกดคลิกเลือกนะครับ ซึ่งการนำไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณครูสามารถนำไปใช้ง่ายๆ โดยการเปิดในห้องเรียน ขึ้นจอทีวี ขึ้นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบนะครับ ช่วยกันตอบในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือความง่ายความเจ๋งนะครับของเว็บไซต์
This notebook.
KinteractiveLearning ต่อไปไปดูเครื่องมือที่ช่วยคุณครูสำหรับการเรียนการสอนในส่วนของ Tool กันครับ โอเคครับ ในส่วนของ Tool นะครับ ก็มีเครื่องมือมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Group Maker ตรงนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับการสุ่มชื่อนักเรียนนะครับ มีอะไรอีกครับ มีในส่วนของ Random Name Picker Group Maker เมื่อกี้คือการจัดกลุ่มนะครับ Random Name Picker ก็คือการสุ่มชื่อนักเรียนให้ตอบคำถามนะครับ Scoreboard ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ จะเห็นว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ เพิ่มทีมตรงไหนเนี่ยนะครับ กดตรงนี้นะ สามารถเพิ่มทีมได้มากกว่า 2 ทีมแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นแบบที่เราไม่ได้ทำการเข้าระบบเนี่ย จะไม่สามารถทำการเพิ่มทีมได้นะครับ ผมขออนุญาตกด reload ครั้งหนึ่งโอเค ลองดูซิว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นี่ไงครับ สามารถที่จะขึ้นมาเป็นทีมได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดทุกท่านลองกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือการกด reload ใหม่ตรงนี้นะครับ หรือจะกดปุ่ม F5 บนแป้นพิมพ์ก็ได้ อันนี้คือความเจ๋งเลยนะครับ นอกจากเพิ่มคะแนนให้แล้วยังสามารถเพิ่มคะแนนแบบ Spin for Point ได้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถนำ scoreboard อันนี้ไปประกอบใช้กับเกมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเกมตอบคำถาม เกมที่คุณครูให้เล่นสนุกๆในห้องเรียน แทนที่นะครับเราจะเขียนลงบนกระดานไวท์บอร์ดนะครับ ถามว่าเขียนได้ไหม เขียนได้ครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือเหล่านี้ช่วย มันก็เป็นการเพิ่มสีสันให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ให้กระตุ้นนักเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไปครับ ไปปิดท้ายที่เกมกันครับ ในส่วนของเกมเป็นอีกอันหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาดูแล้วมีโอกาสได้กดลองทุกอันเนี่ย ในใจแบบร้องว้าวนะครับ มันเจ๋งจริงๆนะครับ ถ้าเกิดตัวเองเป็นนักเรียนแล้วคุณครูได้นำเกมเหล่านี้ไปใช้ในห้องเรียนเนี่ย ผมคิดว่าต้องสนุกสนานมากแน่ๆนะครับ ขออนุญาตกดพาดูทุกเกม แต่จะไปกดเล่นนะครับ ในเกมสุดท้ายที่เลือกกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น Angry Bird นะครับ เคยได้พาดูไปแล้วนะครับ จากเดิมที่เราสามารถเลือกได้ 2 ทีมนะครับ เราสามารถเลือกได้ถึง 5 ทีมด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเข้าระบบแล้วนะครับ เกมต่อไปก็จะเป็น Battleship นะครับ เรือรบนั่นเอง อันนี้ผมชอบมากนะครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องอาศัย โชค อาศัยดวงในการเล่น แล้วก็อาศัยความรู้ในการเล่นด้วยนะครับ อันนี้สนุกมาก Bingo นะครับ Color อันนี้ เมื่อกี้ลองนั่งกดดูผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยพอดี select ball หรือว่าเลือกลูกบอลออกมาไม่หมดนะครับ อาจจะต้องเลือกลูกบอลออกมาให้หมดก่อนนะครับ หรือว่ายังไงใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์มาบอกล่างคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นด้วยนะครับ อันต่อไป Card Match ครับ อันนี้น่าจะเป็นเกมจับคู่นะครับ อันนี้เป็นเกมจับคู่ง่ายๆนะครับผม อันต่อไปเป็น Crazy Cup อ๋อ อันนี้เจ๋งนะ ขออนุญาตลองดูนะครับปึ๊บโอเคจืดปึ๊บอุ้ยโอ้ยเสียงดัง โอเค ลองดูกด มั่วๆไปเลย เอ้า ถูกเฉยนะครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับ นั่นก็คือ Hidden Picture หรือเกมซ่อนรูปภาพ ปกติเกมซ่อนรูปภาพที่เราสร้างใน PowerPoint สร้างด้วย Flippity สร้างด้วย Word Wall เนี่ยนะครับ จะไม่มีลูกเล่นเท่ากับอันนี้นะครับ จะไม่มีลูกเล่นเท่ากับอันนี้ด้านล่างเนี่ยจะมีลูกเล่นด้วยนะครับ โอเค ขออนุญาตข้ามไปนะครับ แต่บอกเลยว่าอยากให้ไปลองมากๆนะครับ และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่คงไม่ได้พาไปกดดูทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณครูทุกท่านเข้ามาดูแล้วส่งต่อเกมนี้ให้กับห้องเรียนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์และเว็บไซต์ kinteractivelearning.com เป็นเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว อย่าเพียงแค่รู้จักคนเดียวครับ ฝากและเชิญชวนส่งต่อคลิปนี้ให้กับคุณครูทั่วจักรวาล โดยเฉพาะคุณครูภาษาอังกฤษ คุณครูอนุบาล คุณครูประจำชั้นทุกท่าน และผมบอกเลยว่าเว็บไซต์นี้จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ และสร้างความสนุกสนานให้กับชั้นเรียนได้อย่างแน่นอนฟันธง แต่ก็เชิญชวนให้นำไปใช้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์และ ฝากส่งต่อคลิปนี้เหมือนกับที่บอกไปแล้ว ฝากส่งต่อด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ให้กับ TEACHDENT SHARED ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของ TEACHDENT SHARED ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณทุกการส่งต่อสื่อดีๆ ออกไปให้ถึงห้องเรียนทั่วประเทศไทย และขอบคุณมากๆที่เราจะมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทยให้สนุกขึ้นดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เรารวมกันเราทำได้อย่างแน่นอนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีจ้า